กล้วย เนี่ย อ่าเลิกรักกับบุญครองมาหาสาวครับ โอ้ไปเลยเอาไปให้สาวกินด้วยเอาไปเลย อ่าหยิบมาหยิบมา เลิกรักหยิบเลยครับหยิบอันนี้เลยก็ได้เอา เอา เอา เอาอย่างนี้หยิบได้ไหมเอา เลิกรักเอาจัดการเลย เออเออ
ครับครับถือ
เออ
ครับถือไป
เออ เออให้โมเมกินด้วย
ครับ
เออ กินเลย
ครับ เอาไปครับ
อื
ไปครับเห็นครับ
ม
ถือไปครับ
ขอบเลยเก็บไปเลย
ครับไป ไปครับถือไปครับ
เออขอบเอา
พี่
อืม โอ้กินมามีมารยาทเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบให้เดี๋ยวเดี๋ยวพันเขียวหยิบให้เลิกรัก อ่ะอ่ะอ่ะเอาเอาเอาเลยครับ
ครับก่อน
อืม
ครับ
เอาเลยครับ กินเลยครับ เออ อ่ะโมเมก็เครือด้วย
โลกโคก
ฮะ
ยอกกว่า
ฮะ
ต้องโลกสิ่ง ว่าต้องโลกดึงมาหนาดึงอะไรมันยากกว่าเด่น ไอ้แซงแก้ได้ปกระเต่าเนี่ย
แกน
แกก็ใส่กันเนี่ย
มาแกนเมจ๋า เอ๊ะ ก็เพื่อว่ากระสุน สมวย
เป็นการตัวโมคนในเดี๋ยว
อือฮะ ลองเฮ
เออก็ล้อ กับหาก็แล้ว
มัน มันลองมาดิ่งได้เนาะ
กันยังไง
โอ้ดูมั้ยฮะ
อีนี่ยังไงไอ้บุกเกอร์ยังไง
เออ
มันเป็นมั่วน่าจะ
นั่นแหละ <laughs> พิมพ์ผิดครับ บุญคลองครับบุญคลองครับไม่ใช่บุญทองนะครับ วัดตะกวางอยู่ไอ้วัดโกสเลยนี่
คือ
ฮะ คือตั้งแต่เพื่อโดดดิณตอนนี้กำลังเอ่อ จะพากันไปเล่นน้ำนะครับ ไปเล่นน้ำ ไปกันเดินเล่นก่อน ดูดู มองซีเม โมเมตกสัตว์หลังไอ้ ไอ้
เห็นหุ่นโลมา
ฮะ ฮะ
อยากอันนี้ก็เห็นตอนนี้ปุ๊บต้องเลี้ยวเลยต้องเลี้ยว
เออ เออ <laughs> บุญคลองครับบุญคลองนะครับไม่ใช่บุญทองนะครับขอโทษขออภัยนะครับ เออได้กินกล้วยคนละเครือนะครับอ่ะ อ่ะกินก่อนกินก่อน
ไอ้สู
เออ ซื้อซะ ตอนนี้กำลัง บุญคลองที่ชอบโยนใส่บ้านน้องครับเชือกเดียวกันครับตัวเดียวกันนะครับที่อยู่ใกล้บ้านน้องดาวนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เราบิดซิเกิลบิดลงไปไหม อืม
เห็นไหม
จะไปหาแต่สาวได้เขาน่ะ เออ ไงเราไม่เลิกรัก โอ้เลิกรักก็โตเป็นหนุ่มแล้วเลิกรักนี่ อืม
ตัวนี้ไม่ได้ใช้งาน
อุยเซลองไอ้ฮอบบิสเกิลบิดอะไรยัง
มา
อืม
นี่ก็จะไปหาแต่สาวอย่างเดียวเลย
<laughs> อืม บิดดูสิ ถ้าบิดไม่ออกก็จะเอาตัวยูใหม่ อ่า ตั้งแต่พาเดินนั้นเริ่มเริ่มอ้วนขึ้นแล้วได้นี่ไป
อืม
น่าเริ่มอ้วนขึ้น ได้ไหมโอเค เออ แม่ สาวก็ตื่นเต้นครับผู้บ่าวมารับถึงบ้านครับสาวก็ตื่นเต้นไปด้วยครับสาว ตดอีกอ่า โอ้โหเลิศรักก็กินเป็นมารยาทมากเลย
วัน
กินทีละฮะ
วัน
วันไอ้ทำไม เอาใหม่ครับเอาใหม่ อืม
โอ้ย
ครับ เอาไหมเอาอ้อยไปให้ผู้บ่าวกินหน่อยแม่เอ้ย เอาอ้อย อ่ะผู้บ่าว อ้อย อืม โอ้สองหนุ่ม บ้านบ่ อืม
มา
อ่ะเออ อืม ไปออกเดท ครับผม เออไปออกเดทครับ ครับวันนี้เลิกรักก็มาด้วยครับนี่ อืม กินมา ดูวิธีการกินของเลิศรักนะครับ เอาขาเหยียบแล้วก็ดึงทีละสองลูก
โอ้
ฮะ พืชบ่ เอามือบื้นบ่ เดี๋ยวจะมีอันใหม่ เดี๋ยวใจเย็น อืม อืม อ่ะเอานี่ เอาอันใหม่ อืม ก็ดึงโซ่นั้นมาผูกตรงนี้ก็ได้ท่าน เออให้ก็
โอ้ย
<laughs> อยากไปหาโมเมเออ ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
ใจเย็นบุญครองเออความรักทำให้คนตาบอดนะครับ
เอา
<laughs> นะครับตอนนี้กำลัง อ่าใส่โซ่นะครับ จะไปออกเดทนะครับ จะพาสาวไปออกเดทครับบุญครองนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม อืม โอ้ไม่สนใจอ้อยเลย สนใจแต่สาวเด้เขานะ อ่า
เห็นไหม
อืม ไม่ไหวแล้ว <laughs> นอนบนบนตัวเออถูกแล้วครับ <laughs> ไม่ไหวแล้วพี่เยม อ่า
เรียนมามา
เออ ไม่ลองไม่รู้นะครับ เพราะว่าช้างเด็กเรายังพอที่จะอันนั้นได้ครับ นะครับ อืมนะครับ ช้างเด็กระวังง่ายครับช้างเด็กไม่เหมือนช้าง รุ่นใหญ่นะครับ โอ้โหสาวก็ตื่นเต้นมากเลยสาวเมย์นี่ เมย์ อ๋อ โยกใหญ่เลย ฮะไอ้ฮะ เดี๋ยวผมก็แก้โซ่ก่อน เออ
ตัวมันไปตนา
จีโปรเวลาหน้าจะปัดกระเบือนมันหน่อย จะปัดกระเบือนครับ ครับเวลาหน้ากระเบือนเต
ที่เขาจะมองอ่ะ
เอออันมันก็แน่จะปัดเวลาหน้ากระเบือนเพราะว่าดึงโคแล้วล่ะ
ไปไปเองไอ้
เออครับก็เอสมวยจุพอจะไปนี่ละเพราะว่าให้ปัดไงแน่เรียกว่าไงแน่บุญบ้าไปฮบ ตัวนี้ไอ้สมุดไอ้ดัน ปัดว่า
ฮะ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวจะพาสาวไป
ก็แม่นแล้วก็อ่อนเกียงงอมึงแม่น
ทีปัดจามาเหาะบ้องพื้น เพราะว่าให้เด็กปัดเองนะเพราะว่าบางครั้งเวลาประตูโนดี กะไปกะไปยิปัด จาบุญไปปอนง่ายอันนี้ล่ะ เอออาจารย์ได้ละซื้อบ่กะ บะเออไปไงคุยปัดไม่รู้กับพื้นเลยแล้วแต่ ปัดจุดได้แล้วอาจารย์เต้น อ่ะเม ได้เวลาออกเดทแล้วเม โอ้โห เออไป เม รอก่อนเม ฮันแน่ อ่ะ ฮันแน่เดินไปหาหนุ่มเลย อือหือ เยอะเมเยอะ ไป มีหนุ่มสะสองเชือกเลยวันนี้เม
นอนโค้งสองเนี่ยโค้ง
เออเมื่อวานก็ควงสองวันนี้ก็ควงสองเลย ฮันยะ <laughs> เออ โอ้โหลุงกินฟ้าเอ้ยลุงกินฟ้าลุงกินน้ำ <laughs> ลุงกินฟ้า นู่นครับลุงกินลุงกินน้ำนะครับ สายลุงสายลุง โอ้ย
เอาแต่โซ่เนี่ยก็ย่างโบก
โอ้โห เธอเดินอย่างมั่นใจมากครับ ดูดูยังได้
นี่โซ่โซ่
ดู เออก็ได้ครับมามา
ค่ะ
เมจ๋ามา เม มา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 โอ้โห ปล่อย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 เก็บไป เก็บไปให้คุณบ่าวกินด้วยเพราะว่า เขาให้กินอยู่เอาไป ไป เราเตะให้กล้วยนอนจ่า อ่ะผู้บ่าว ไป ไปเลย
เขาพากันยิ่งยิ่งหน่อย
ฮะ พี่ควานเขาบอกอยู่เมื่อกี้พี่ควานทองใบว่า อืมถ้าว่างๆเอาไปกินได้ครับ ก็ขอบคุณครับ อืม
เดี๋ยวกินน้ำมันน้ำมัน
สองหนุ่มหนึ่งสาว นะครับ กำลัง อ่าบุญซ้อนแล้วก็มองปัดเหมือนเดิมว่าอ่า อ่าเลิศลักนี่เก็บนี่นี่ เก็บเออ อ่า อ่าโอ้โห ดูโมเมกับบุญคลองครับ <laughs> เฮีย โมเม อืมเลิศลักนะครับ อืม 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 โอ้โห สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับ อ่าฮะ ตัวอิสระมากครับโมเม เดินแบบ ใจเย็นมาก เดินแบบ คนมีความสุขนะครับเดินแบบแบบไม่คิดมากอะไรเลยครับ
ชิว
ชิวๆ อืม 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 นี่ไข่เจียวไม่ได้มา
เจียวยังไม่เสร็จงาน
อ๋อ ไข่เจียว บัวบานนะครับ
เดี๋ยวค่ำๆนะ
อืม
เอ้ย
อืม เออ นี่ ครับผม
จะไปไหนนี่มีแต่ของกี่อันน่ะ
มีเยอะครับ
ว่าล่างพื้นแม่ว่ากี่บอยเลือดมาดิ
เฮียกลัวตู บนกันลักให้
แบน แบนมาโก้ก็
บนกันได้กลัวแต่กลัวบนกันลักให้
อ่านั่นก็สวยนะ
ฮะ
ว่าน้องก็ทำ
เออ
ตัวกันลักนะ
หี
กันลักโมเม่นะ
เออ
เนี่ยจะไปดูด้วย
แล้วไอ้กลัวบนตะนอนบนดะส้ม
เออเดี๋ยวให้ไปดู
บนล่าง
ดูแล้วจะถ่ายรูปให้ต่อดูเด้อ
ครับผม โอ้โห มีอะไรก็แบ่งกันกินครับ ผู้บ่าวสาวคู่นี้ครับดูครับอ๋อ อ๋อกินด้วยกันอ๋อ <laughs> เออว่ะ ฮะ เอาความต่ำ สองเชือกนี้น่าจะมีความสุขนะนี่ดูดูแล้ว นั่นเด้ ดูครับ เออ
นี่แอนดี
เออ ดู <laughs> เออ อืม โอเคนะครับก็ขอบคุณครับทุกๆท่านครับ ขวัญออนไลน์ไหม อ่าไม่เป็นไร ขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ โอ้โหโมเมเจอมาจะทำยังไง โมเมยกหัว อ๋อ เนอะหูจะเลย ยางมาเลย ท่านแน่ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโมเมนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ